เอ่อ คุณชาดาไทยเศรษฐ์เมื่อวานนี้ออกมาก็คือฮากันเลยนะ คือคำว่าทิ้งทวนเนี่ยแหม ภาษามันดูแบบ เรานึกถึงว่า เฮ้ย ไอ้รัฐมนตรีคนนี้จะ เอ่อ พ้นตำแหน่งเซ็นทิ้งทวน เซ็นโครงการนู่นนี่นั่นนะ แต่การทิ้งทวนของคุณชาดาเนี่ย เป็นการทิ้งทวนที่สั่นสะเทือนมากเลยนะ
ค่ะ สั่นสะเทือนให้หนาว อากาศหนาวตอนนี้เลยนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่าหนาวนี่หนาวอากาศหรือหนาวอะไรกันแน่นะคะ เป็นการเปิดเผยจากสำนักข่าวอิสราค่ะ รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการเพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารนะคะ เพื่อจะได้เป็นสมบัติของแผ่นดิน หลังจากก่อนหน้านี้ลูกบ้านโครงการอัลไพน์ได้ร้องขอให้มหาดไทยเพิกถอนโฉนดที่ดินที่อยู่ในธรณีสงฆ์แล้วก็จ่ายเงินเยียวยาแทน หลังเกิดปัญหาการทุจริตมานานถึง ยี่สิบปี
อืม
แต่ว่าไม่มีการเยียวยา ทีนี้ล่าสุดเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงของมหาดไทยเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสรานะคะว่าเมื่อ สาม กันยายนปี หกเจ็ด ก่อนที่คุณชาดาจะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยนะคะในวันที่ หก กันยายน หกเจ็ด ได้ลงนามคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามเป็นทางการเรียบร้อยแล้วตามที่กรมที่ดินเสนอค่ะ แหล่งข่าวคนนี้บอกว่ากรณีนี้กรมที่ดินมีหนังสือรายงานข้อมูลผู้ถือกรรมสิทธิ์และผู้รับโอนในลำดับต่อมาจนถึงปัจจุบันพร้อมประเมินค่าเสียหายทั้งราคาประเมินทุนทรัพย์แล้วก็ราคาตลาดและก็ข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องให้มหาดไทยทราบเป็นประจำทุกเดือนเพื่อประกอบการพิจารณาทบทวนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่และมีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด แจ้งให้แก่จังหวัดปทุมธานีจัดทำบัญชีรายชื่อและก็ที่อยู่ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อเตรียมความพร้อมในการแจ้งให้ผู้ให้บุคคลดังกล่าวไปใช้สิทธิทางศาลหากมีการเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่นะคะต่อมาคุณชาดารัฐมนตรีมหาดไทยในตอนนั้นเนี่ยก็มีบันทึกลงวันที่ สาม กันยายน หกเจ็ด แจ้งเรียนปลัดมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปเนื่องจากพิจารณาจากข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงแล้วเห็นว่า หนึ่ง เมื่อคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาลได้มีคำวินิจฉัยว่าที่ดินตกเป็นธรณีสงฆ์ก็เป็นหน้าที่ของมหาดไทยที่จะต้องพิจารณาเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของนายยงยุทธวิชัยดิษฐและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพื่อให้คำสั่งกรมที่ดินกลับมามีผล สอง ส่วนประเด็นการเสนอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาดำเนินการออกกฎหมายเพื่อเป็นแนวทางในการเยียวยาแก้ไขปัญหาก็ให้แยกดำเนินการควบคู่ต่างหากจากเรื่องของการเพิกถอนคำสั่งตามข้อหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ อ่า เรื่อง เรื่องเยียวยานะก็ชัดเจนนะ หนึ่งเนี่ยที่ชัดเจนเลยใน สอง ข้อ ข้อ หนึ่ง นะ อ่า ที่ดินนี้กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ซึ่ง ต้องดูว่าต่อไปเนี่ยหลังจากรัฐมนตรีชาดาในฐานะกำกับดูแลกรมที่ดินเสร็จแล้วเนี่ย ปลัดมหาดไทย จะดำเนินการอย่างไรต่อ นะสองเรื่องการเยียวยาก็แยกกันมาต่างหากนะเอ่อแยกกันมาสำนักพุทธก็ไปว่าการจะออกระบงระเบียบอะไรมาเพราะว่าสำนักพุทธกำกับดูแลวัดนะวัดเป็นเจ้าของที่ดินเป็นที่ธรณีสงฆ์นะทีนี้ประเด็นคือแบบนี้หลังจากพอคุณชาดาข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะคนก็ฮือฮากันนะเออ คุณสมชายแสวงการ อดีตสวคุณสมชายเนี่ยพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ยังไม่เป็นอดีตสวตั้งแต่เป็นสว นะจนเป็นอดีตก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่ ว่า ที่กฤษฎีกาเนี่ยมีคำ
ให้คืนเสียเออ
กฤษฎีกาเนี่ยมีคำวินิจฉัยมาตั้งนานแล้วนะว่าที่ดินมันต้องกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์นะ อะไรต่างๆรัฐบาลต้องดำเนินการอย่างงู้นอย่างนี้นั่นนะ คุณสมชายเมื่อวานนี้โพสต์ นะ คือแชร์ข่าวที่คุณหนิงอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยจากอิสราเนี่ย แล้วโพสต์ว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรง สนามกอล์ฟอัลไพน์ที่ธรณีสงฆ์นะแล้วก็มีโพสต์ตั้งคำถามว่า กรณีที่ชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยเซ็นทิ้งทวนก่อนพ้นรมชสามวันเนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ ผมอ่านผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะที่คุณพี่สมชายเนี่ย โพสต์ว่า โพสต์ตั้งคำถามว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่เนี่ยนะครับ ใครผิดยังไงคุณชาดาผิดเหรอหรือยังไงหรืออะไรยังไงเนี่ยนะก็เลยขออนุญาต ยกหูถามไม่เหรอไลน์ไปถาม ในฐานะแหล่งข่าวนะเออพี่ขอความรู้หน่อยที่ว่าที่ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยมันยังไง นะครับ คือหนึ่งเนี่ยคุณชาดาเนี่ย พ้นไปแล้ว นะเพราะตัวเองได้ปฏิบัติหน้าที่ในอำนาจที่ตัวเองมีตามกฎหมายเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าคุณชาดาเนี่ย อ่าสบายตัวแล้ว นะ สบายตัวคือไอ้เรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะเออหนึ่งสบายตัวกับสองคือเออสังคมก็จะแบบโอ้คุณชาดา นะทำหน้าที่ได้ดีนู่นนี่นั่นก็ว่าไปสอง ต้องดูต่อว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านปัจจุบันนี้นะจะดำเนินการตามต่อจากนี้หรือไม่เพราะขั้นตอนต่อไปเนี่ย ในหนังสือที่คุณชาดาเซ็นเนี่ย ก็แจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการนะ ก็อยู่ที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการ ให้มัน เป็นไปตามขั้นตอน ต่อไปตามกฎหมายหรือไม่ สามนายกรัฐมนตรี ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้โอนหุ้นไอ้บริษัท ที่เกี่ยวไอ้สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ไปให้กับแม่แล้วใช่ไหม แต่ประเด็นก็คือว่า คุณแพทองธารเนี่ย แม้ว่ากฤษฎีกาเนี่ยชี้ให้มีการคืนที่นี้ไปเป็นที่ธรณีสงฆ์นะ ก่อนที่คุณแพทองธารจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เออ จนคุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพิ่งจะโอนที่โอนหุ้นตรงนี้ไปให้กับแม่ ประเด็นก็คือว่าเนี่ยคำว่าผิดจริยธรรมหรือไม่เนี่ย เป้าอยู่ที่ตัวคุณแพทองธารนะ จะคล้ายๆกับกรณีที่คุณปารีณาและคุณกนกวรรณวิลาวัลย์ที่มีปัญหาเรื่องที่ดินนะที่ราชบุรีกับที่เขาใหญ่ ประเด็นอยู่ตรงนี้นะ คือหลายคนจะงง อ้าวแล้วคุณชาดาผิดอะไร คุณชาดาเนี่ยลอยตัวไปแล้วนะ เพราะว่าถือว่าทำหน้าที่ในยามที่ตัวเองมีตำแหน่งหน้าที่ก็เซ็น เซ็น อ่า ตามที่ควรจะเซ็นน่ะนะ ตอนนี้ปัญหาตกอยู่ที่ว่าจะมีคนจะไปร้องนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าว่าเออ เพราะไอ้ ไอ้คำวินิจฉัยของกฤษฎีกาเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะ แต่ยังคงถือครองไว้อยู่ ก็เท่ากับถือครองที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ คือคุณแพทองธารเนี่ยก่อนหน้านี้ถือครองหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์นะ คุณแพทองธารเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกเมื่อ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่ง
อืม
ถือหุ้นสนามกอล์ฟอัลไพน์ในนามบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด จำนวน ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น มูลค่าตามทุนจดทะเบียนก็คือ สองร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท แล้วก็ถือหุ้นเนี้ยมานานนับ สิบ ปีละ โดยปัจจุบันได้โอนหุ้นนี้ให้กับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นแม่แล้วนะคะ ณ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อกี้ข่าวเซ็นวันที่
อ้าว
สาม นะ อ่ะ ณ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บริษัท อัลไพน์ กอล์ฟ แอนด์ สปอร์ต คลับ จำกัด โดยนางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์ และนายอุดมศักดิ์โง่สิริเป็นกรรมการ ได้นำส่งสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบอจห้า ต่อนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานคร ระบุคัดจากสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีผู้ถือหุ้น สาม ราย ก็คือมีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะคะ เอ่อ เจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น หุ้น และ ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น ก็คือเป็นหุ้นของคุณแพทองธารเนี่ย ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น รวมแล้วเป็น ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่น หุ้น นายพานทองแท้ชินวัตร มีจำนวน ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวพินทองทาชินวัตร คุณากรวงศ์ ยี่สิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น หุ้น ก็คืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ล้านเจ็ดแสน หุ้น มูลค่าหุ้นละ สิบ บาทนะคะ ซึ่งการโอนหุ้นในครั้งนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ในอิสราก็มีการรายงานว่า ผู้อำนวยการบริหารของสถาบันอิสรา คุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ ก็ได้ออกมาตั้งคำถามถึงเรื่องที่คุณแพทองธารโอนหุ้นของอัลไพน์ให้กับมารดา เป็นการซื้อขายเหมือนกับที่คุณแพทองธารอ้างว่าซื้อหุ้น เก้า บริษัทมูลค่ากว่า สี่พันสี่ร้อย ล้าน จากแม่และเครือญาติ ห้า คนหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ การซื้อขายกันเนี่ย มัน มันมีลักษณะของการซื้อขายอะไรกันเป็นยังไง คือเหมือนกับว่าตอนนี้คนก็ตั้งคำถามถึงประเด็นของเรื่องของการ
อืม
ซุกหุ้นด้วยหรือไม่ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงเรื่อง เรื่องกระบวนการในการโอนหุ้นให้แก่กันกับ กับในครอบครัวนะคะแล้วก็อีกประเด็นเนี่ยที่อิสระออกมาเปิดเผยเรื่องที่คุณสมชายแสวงการตั้งข้อสังเกตเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ อ่า เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะ เอ่อ เพราะว่าเอาดูแค่วันที่นะที่เมื่อกี้หนิงอ่านให้ฟังเนี่ย วันที่อ่ะนะ สิบแปด สิงหากับอะไร สี่ กันยาใช่ไหม เอ่อ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แสดงว่ามันก็อาจจะตีความได้ว่าในช่วงเวลาก่อนที่จะโอนหุ้นน่ะ คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยรับตำแหน่งแล้ว แล้วค่อยไปโอนหุ้นที่หลัง ไอ้แบบนี้ถือว่าเป็นการถือครองหรือไม่นะครับ เอ่อ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียว แล้วก็น่าจะเป็นอีกระเบิดลูกหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ซุกอยู่ใต้เก้าอี้นายกคุณแพทองธารนะ ระเบิดเรื่องของกฎหมายนะครับ